อู้นพ่อใหญ่เพิ่นมาล้อม ด่างเขียวเนาะ อยู่เทิงคูสา อยู่ข้างทางใหญ่ เพราะว่า ปีกายนั่น วัวหายจังล้อมคอกเนาะ บัดนี้ตกมาปีนี้ เพิ่นล้อมคอกก่อนงัวหายโอ้บ่แม่นล้อม ด่างเขียวก่อนปลาสิออกจากสาเนาะ ปีกายนี่ บ่ได้ล้อมเนาะ ฝนตกมา น้ำมันล้นสาเนาะปลามันก็ออกไปอยู่ทางนอก ลงทงนาพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยฝาก พู้นน่ะฝากทางทางบนเป็นทงนาปลามันก็ข้ามไปอยู่พู้นละฝากทาง ทงนาพู้น อืม ปีนี้เพิ่นก็เลย ล้อมรั้วไปก่อน ปีกายมันน้ำล้นออกไป จังพากันล้อมเนาะล้อมก็ไม่แม่นล้อมอยู่คูสาเดะล้อมอยู่ฟากพู้นน่ะฟากคูสาไปพู้นน่ะอยู่ข้างทางพู้นน่ะพู้นน่ะอันหญ้าเขียวๆข้างทาง เอาไม้ไผ่ไปตอกฮาว ตอกฮาวแล้วก็ล้อม โอ้รถตำรวจมาแต่ไสน้อนี่เนาะ อืม เจ้านายใหญ่เสด็จบ่ฮึ <laughs> ฝังหลักแล้วก็ตอก มัดเป็นฮาวแล้วก็ เอาด่างเขียวไปอ้อมพู้นล่ะ อยู่ข้างทางพู้นล่ะ ปลาก็ไปอยู่ฝั่งทางนั้นล่ะฟากสาทางนั้นมันเป็นคลองเนาะ เป็นไอ้คลองข้างทางข้างของทางใหญ่ล่ะมันเป็นคลองนั่น น้ำก็ขังอยู่หั้นล่ะเพราะว่าน้ำมันล้นล้นมันก็ไหลออกจากท่อเนาะไป ไหลออกจากท่อไป ท่อหม้องพ่อใหญ่ยืนอยู่หั้นล่ะ อืม ปลาก็มีปลานิ่นแน่ปลา ตะเพียนแน่แหละพี่น้อง ปลาเข็งปลาคอปลาดุกแปลงเสร็จแล้ว อยู่บ้านทงบ้านท่าบ้านป่าขาดอนก็จังซี่ล่ะพี่น้องบ้านนอกบ้านนา อยู่น้ำทงน้ำทาหากินกุ้งกินซิ่วกินปูกินปลากินกบกินเขียดน้ำทงน้ำทาแหละหน้าฝนเนาะ บ่เอิ้นแนวอยู่แนวกินจักหน่อยก็เห็ดออกเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดดินเห็ดทานน่ะสารพัดเห็ดนะพี่น้อง เอ่อนี่ วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนา ลูกทงลูกอีสานเนาะ อยู่แบบบ้านๆนี่ก็สำบายอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่แบบสบายใจบ่มีหนี้บ่มีสินเนาะ หาอยู่หากินทำมาหากิน รับจ้างรับบายเนาะพี่น้อง บางคนก็มีสวนยางก็กรีดยางแหละ หน้าฝนเนี่ยช่วงนี้หน้าฝนก็ลำบากจังน้อยกรีดยางบ่ได้กรีดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกดีคักหน้ายางเปียกบ่ได้กรีด ต้องสิซุ่ม พ่อใหญ่มาให้เบิ่งไกลๆเพิ่นกำลังพิจารณา มัดไม้มัดด้ายอยู่ มันต้องตอกห้าวจะขึ้นต้องมัด ตะข่ายใส่เนาะ ต้องมัดด่างเขียวใส่ ซุ่มไปมาเบิ่งไกลๆ ฮึบอืมโอ้ซูมแห้งคักแต่ว่า อ่า อืม อืมมันกำลังมัดห้าว มัดห้าวขึ้นจะขึ้นยัง เอาด่างเขียวใส่เนาะ เฮ็ดก็เฮ็ดงาน กับคนบ่เต็มปานใด <laughs> พ่อใหญ่ก็ได้ <laughs> เอ้ย แต่ว่าเก่งโพดงานเฮ็ดงาน แต่ว่า บ่ปานใดเนาะเกมกีฬา <laughs> พ่อใหญ่มันก็ มาเฮ็ดซอยเนาะ ผู้ขาก็ถ่ายไปรอบนึงแล้วแหละแต่ว่าเอาไปลง ไปลงคลิปแล้วมันได้เครื่องเดียวนึงเนาะ ไม่รู้ว่า ไปกดตั้งค่ากล้องจังใดบ่ไปลงคลิปแล้วได้เครื่องเดียวบ่เต็มจอเนาะก็เลยเฮ็ดระบบใหม่ แต่ว่าสิได้อีกบ่บุ เอาไปลงคลิปพุ่นละจังสิฮู้ว่ามันได้บ่ได้เนาะคันบ่ได้ก็สิ ลบกล้องถิ่มเนาะโหลด แอปกล้องใหม่ลงเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มักก็กดไลค์กด แชร์กดคับตะไคร้กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้ผิดพลาดในคลิปใหม่ๆอีกต่อไป ของเฮาอีกทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ซอยสนับสนุนกดติดตามให้ได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อผู้ค้าก็เปิดช่องใหม่เนาะบ่ทันได้หลาย เปิดช่องใหม่ก็ขอแรงเชียร์แรงใจน้ำพี่น้ำน้องทุกคนทุกคนที่เขามารับชมเด้อ ขอสวัสดี